อ่าถ่ายมาถ่ายวิดีโอเลย
อ่ะครับสวัสดีครับพบกับเราช่องพังยาย่าพลายนำโชคนะครับผม
อ่าสวัสดีครับผม
วันนี้ระหว่างทาง
จากช่องไหน
ก่อนที่เราจะไปเอาหญ้านะครับหญ้าเขาแจกครับผมก็ระหว่างทางก็ได้เจอช้าง พลายนะครับงายาวนะครับผมโอ้โหสวยงามภาพสวยมากงามเลยสวยงามมากเลยครับสวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับผม
ไปไหนครับนี่
จะไปโฆษณาโรงพยาบาลหน่อย
โอ้คุณตาบอกว่าจะไปโฆษณาโรงพยาบาลนะครับผม
โฆษณาโรงพยาบาลให้ช้าง
เชือกนี้ชื่อพลายอะไรครับคุณตา
ฮะ
ชื่อพลายอะไรครับ
ชื่อพลายคำเมือง
โอ้พลายคำเมืองนะครับโอ้โหหล่อมากเลยครับ ชื่อเพราะด้วยครับผม
เอา
พลายคำเมือง
เอาพลายคำเมือง
งายาวสวยงามมากครับผม ก็ระวังถ่ายก็ถ่ายอยู่ไกลๆห่างๆหน่อยนะครับ ถึงจะมีควานอยู่เราแต่เราก็ต้องระวัง safety ครับ แต่ลักษณะช้างคุณตาจะนิสัยดีมากเลยนะครับ โอ้โหระหว่างทางครับผม สวยงามมาก พลายคำเมืองก็ กำลังเดินทางมาแล้วนะครับ พลายคำเมืองนี่เดินมาไกลนะครับผม ปกติบ้านของพลายคำเมืองก็จะอยู่นู่นนะครับหมู่เก้าครับบ้านตะกลางหมู่เก้าครับ ก็ตาแกบอกว่ามาถ่ายโฆษณาแกก็ต้องเอาช้างงายาวนะครับช้างแกมีลักษณะสวย มาถ่าย ตาคุณตาแกก็เดินมาครับผม ก็ไกลพอสมควรครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ
โฆษณาโรงพยาบาลนั่นโมวิ
คุณตาบอกว่าถ่ายโฆษณา โฆษณาโรงพยาบาลช้างนะครับให้กับคุณหมอ ถ้าเป็นช้างงายาวๆอย่างนี้ก็จะได้ลักษณะได้ภาพที่สวยงามครับ นี่นะครับรถหมอครับ นี่นะครับ รถคุณหมอนะครับหมอช้าง ประจำโรงพยาบาลคชอาณาจักรครับ
ครับ รับเรือตำรวจ
สวยงามมากแล้วนะครับ เหน็บหญ้ามาด้วยครับระหว่างทางครับ หญ้าเนเปียนะครับเนเปียปากช่องเรานี่แหละครับ
กินยา หลายอย่าง
กินเนเปีย
นั่งมาให้เมียมาตายมันก็นั่งชาดินะ
มีอ้อยแล้วก็มีเง่าสับปะรดครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูพลายคำเมืองกันใกล้ๆที่
โอ้ยจอดปวดทางดูเลย
โรงพยาบาลช้างนะครับ ของคชอาณาจักรครับผม โอ้โหดูสายก้นนะครับท่าเดินครับสง่างามมากครับ
ตามแล้ว
อ่านะครับ ตอนนี้พลายคำเมืองของเรานะครับ
ครับ
ก็ เดินมาถึงโรงพยาบาลช้างแล้วนะครับ ของคชอาณาจักรครับผม
ไอ้ล้าง เดี๋ยวจะ ล้างแผลไปทาอยู่คุณก็ได้
ครับ
จะไปล้างแผลหูมันจะน้อย
คุณตาครับนั่งนานๆนี้ปวดเมื่อยบ้างไหมครับ
โอ้มันก็มีปวดหลังบ้างตามอายุเนาะ
อ่า คุณตาบอกว่ามีปวดหลังบ้างครับตามอายุครับผม
แต่เขาก็นิ่มอยู่
แต่ช้างเชือกนี้เดินนิ่มมากเลยนะครับ ดูครับ
เดินนิ่มทำไม
ไม่ค่อยโยกหัวครับ
นั่งนานๆก็ปวดหลังบ้างเออ
ถ้า
น้ำหนักตรงไหนนี่เลยบอก อ่าเดี๋ยวช่างน้ำหนักเดี๋ยวเขาจะถ่าย ยูทูบ พอดีเลยดิ อ่าชั่งน้ำหนักก่อน
มีพนักเมื่อกี้มีพนักงานบอกว่านะครับ พนักงานของคชอาณาจักรนะครับ
น้ำหนักเกินแล้วมั้งเนี่ย
บอกว่าให้คุณตา นำช้างพลายคำเมืองนะครับ ขึ้นชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ
อ่าขึ้นชั่งน้ำหนักก่อนก่อนที่จะผ่าน
เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
ถ้าน้ำหนักเกินเขาไม่ให้เข้าถนนไม่ดี
โหอย่างเท่นะครับ
เคยเคยชั่งไหมคะ
ไม่เคยเลย
ก็
ดูนะครับ ช้างชั่งน้ำหนักครับ
ถึงไม่สามตันในหมอ
ถึง
สวัสดีครับคุณหมอครับ
น่าจะสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
น่าจะสามตันสามมั้ง
อ่าขึ้นชั่งน้ำหนักไหมช้าง
ดูครับช้างชั่งน้ำหนักครับ
เออ อ้าวโอเค ผ่านตรงลงไหม ฮะ
ลงได้ไหมคะ
ได้ทำไมยังไม่ได้ เงี้ยเหรอมึงรู้ได้ยังไงวะ โอ้สามตันกว่าเนี่ย
เอ้ยสามตันสาม
ลง
สามตันสองพอตาลงอ่ะ
นะคอยดูนะครับว่าจะหนักเท่าไหร่ครับ
เอาเอาเอา
พลายคำเมืองนิ่งมากเลยครับ
เอานิ่งเอา
งายาวเกือบถึงดินเลยนะครับ ยาวมากครับงา
เอา
นี่ครับคอยดูครับ น้ำหนักจะประมาณเท่าไหร่ครับ น้ำหนักของพลายคำเมืองนะครับ
ได้ยัง
สามสองห้าห้า
เอา
ได้แล้วค่ะ
ฮะ
สามสองห้าห้าครับ
ตาปินให้ด้วยเด้อ ปินเลยค่ะ
เอามันไม่ใช่กลัวมันเล่นคนคน
คุณหมอครับเอาพลายคำเมืองมาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้มา รักษาแผลฝีที่หูค่ะ
โอ้พลายคำเมืองมีแผลฝีที่หูนะครับ
อ้าววันนี้ช้างมาชั่งน้ำหนักครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องลองล็อกคอแล้วก็ดูว่าจะต้องกรีดเพิ่มไหม เพราะว่าเป็น
จะต้องเอาเข้าไปที่ไหนครับ
ที่ในโรงพยาบาลค่ะ จะมี
โอ้ย
ต่อมีมีมีเสาตาลุงอยู่
อ๋อครับผม
ใช่
ครับเดี๋ยวพลายคำเมืองจะมารักษาแผลฝีที่หนองนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ
นี่ก็ยังมีการมาโฆษณาโรงพยาบาลด้วยครับ ปวดหัวปวด
โอ้โหงายาวเกือบถึงดินแล้วนะครับ
เข่าปวดเอวโดนเมียด่าก็มารักษาอย่างนี้ได้ สวัสดีครับผม นี่ ไหนเอาที่ไหนหมอที่ซองเลยบอก
ใช่
เอาซองเลยเนาะ
ต้องเอาด้าน ขวาอันนี้ขวาใช่ไหม
นี่เลยนี่
เอาขวาแนบเสาเลยค่ะ เดี๋ยวหมอจะอยู่อีกด้านหนึ่ง
มันจะหายแล้ว
จะหายแล้ว
หายแล้ว
อุ้ยใช่วะ
นี่หายแล้วดูอ่ะเหี่ยวแล้ว
สามสามสองห้าห้า สามสองห้าห้า
ประมาณถึงซ่องกลางนะจ๊ะ
ได้สองทางเลย
นี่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 มันมันมันยานี่จ้ะเดี๋ยวที่ถ่ายรูปเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะ
ยาได้ เออได้ ขึ้นกลางนี่นะ
จ้าขึ้นเลย
เนาะหันหน้าไปพุ่นเนาะ
จ้า
ไปเฮ้ย โอ้ยมันก็ถอนเขากินยาเขาจะได้เอาบ่ได้ไหม้
โอ ย
ว่ามันสิยุบติ
ชึบบอหน้าบอยุบดอก
บ้าไว้ว่ายุบเลยนี่ไม่อยู่ดอกนี่ บ้ามายุบดอก ยุบในอยู่จังหน่อย ขวาหัน ไอ้คอยลงน้ำบ่
อันนี้อะไรครับเนี่ยครับ
บอจ้า
มาร่วมแจมด้วยครับ ไอ้ขาวครับ
อุ้ยหล่อเลย
รออ่ะ
ร่วมแจมกับพลายคำเมืองด้วยครับ
เอา บนสูง
วันซูค่ะ
มันมีอ้อยมีกล้วยมาล่อมันเนี่ยเว้ย บนสูงยกง่วงเนี่ยเขาจะถ่ายรูป
โอ้โหงายาวมากครับ สง่ามากเลยครับเชือกนี้
สวยอ่ะ
พ่อพลายคำเมืองของเรานะครับโอ้โห
แรงไทย
สวยงามมากครับ
โฆษณาเลาะแปดแปดไว้เลาะนี่นี่พอได้ไปให้บุญน้ำเขานี่
ถ่ายสวยๆด้วยดึงรูปไปลง
บุญ
จ้ะ
ไป
ขอบคุณค่ะ สวยอ่ะ
โอ้ย
สวยอ่ะ
ยืนกลางคุณบดีบ่บุญบนปูน
ไปมันได้ก็ได้ กลางคุณก็ได้
กลางนี่
จ้ะ
ปูนนี่นะ กินได้บ่ปูนที่ยุบบ่
เราตามพ่อพลายคำเมืองไปเลยนะครับ
เราขออนุญาตปูนมันยุบเด้อ อ๋อ อ่าโฆษณาโรงพยาบาลจังหน่อย
ถ้าถ้ายุบก็จะได้อันนี้เขาไหมจะได้
เออจะได้รู้
จะได้ส่งเคลมเพราะว่าต้องรองรับน้ำหนักช้างได้
ว่าทำไม่ดี โอ้ย ที่น่าเซ็ตจะมือบ่เซ็ตจะมือแน่บ่เนาะ โอ้ย อ่ะ มีค่าตัวไหมคุณหมอวันนี้
มีอยู่
รักษาฟรีค่ะ
หนึ่งหวี
บุญ อ่ะทายให้นอนบ่
ดูครับพลายคำเมืองแอคชั่นครับ
บอจ้ะ
อ้าวว่าแต่ใส่นอนน้ำ
ให้นอนยังสี่สิ
หมอสร้างเลยนอนบ่แม่นข่อยนอน
บอกด้วยคนนอนด้วยคนนอนเนาะ
ข่อยสิไปนอนเฮ็ดหยัง
อู้งามแท้
นั่งลง นั่งลงหน่อยช้างเอ้ยเขาจะโฆษณาโรงพยาบาล
ช่วยช่วยช่วย ช่วยพอช่วย
โอ้นั่งลง
อย่าจองกันขัดไว้แม่หล่ะกระตุ้นอยู่ได้ล่ะ
แม่ป้าบีบีนะเออนะอยากจะโฆษณาโรงพยาบาลเนาะ
ตามเขาเนี่ย
มันไปห้อยอยู่
พี่เตี้ย
พี่เตี้ยอยู่ข้างล่างจ้า
ดูครับ
มาเนาะ
อยากร่วมแจมด้วยครับ
แล้วละจ้า
ยาหัวอาหารทุกคน
พี่ขาวของเราครับโอ้โห
แล้วนะทีนี่
แล้วละจ้า
เดินต้อยๆไปเลยครับ
แล้วก็จะเจอสี่แยกค่ะ
เอาไปทั้งคน
แล้วก็ ไปทางไหนวะ
เออ
ตรงตรงลงไปเลยค่ะ แล้วจะมี
ลงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
มาหาพี่เตี้ย อยู่ตรงพ่อชำค่ะ
ซ้าย
ได้ค่ะ
นะครับ ตอนนี้พลายคำเมืองก็ได้เดินมาถึงนะครับ ถึงโรงพยาบาลช้างคชอาณาจักรนะครับผม สวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ที่เรามาถึงยัง
ตอนนี้นะครับ คุณหมอก็กำลังจะผสมยาอยู่นะครับ
ที่มาโรงพยาบาลอยู่นี่
มาเชื่อ
กำลังทำ
มาเนี่ย
นี่ครับ ทางสีเหลือง
มาหามหน่อย
ได้ได้ได้อ๋อมาเก็บตัวอย่างเหรอคะ
เอา
โอเคโอเคยังไงเดี๋ยวหนู
หยุด
ค่ะค่ะสวัสดี
ผสมยาเพื่อ จะรักษาแผล ในใบหูนะครับ พลายคำเมืองของเรามีแผลอยู่ในใบหูนะครับ ใบหูด้าน ทางขวานะครับ
เอาในตะขอตะขอ นี่นี่เออเหมาะพอดีเลยอยากถูพอดี
โอ้โห ตอนนี้นะครับ สบายเลยนะครับถูครับ
เอา มาหยุด
พลายคำเมืองถูตัวแล้วนะครับ
เฮ้ยแม่ โอ้ เฮ้ย เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย แม่
ก่อนที่จะทำแผลนะครับ ก็ต้องมีการล็อกคอนะครับผม ล็อกคอก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ เป็นความ เป็นการ safety ไปในตัวครับ ก็โปรดใช้วิจารณ วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เพื่อความปลอดภัยทั้งควานแล้วก็ คุณหมอด้วยนะครับ
เอาหัวคอ
ก็ไม่ได้เป็นการทรมานแต่อย่างใดนะครับ พอล้างแผลเสร็จแล้วก็ควานก็จะถอดออกครับผม ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โอ้ยเอานี่เดี๋ยว เอามานี่มองจะนิ่ง ไป
ยานะครับ
เดี๋ยวนะ
ยาเพื่อรักษาช้าง
อ่า
ถ้าเกิดว่า
เอามันถูโลด
หมอรักษานี่รบกวนห้ามถ่ายนะคะ
ถูไปเลย ถูเลย ขับข้างนี้เลย อยู่ตรงนี้ เข็นข้างมือมานี่เลย
ครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะครับผมขอบคุณครับ